ค่ะระบบย่อยอาหารนะคะ หรือคือ digestive system นะคะ ระบบย่อยอาหารของเรานะคะ มีหน้าที่ย่อยอาหารให้ละเอียด แล้วดูดซึมผ่านเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ การย่อยอาหารหมายถึงกระบวนการสลายอนุภาคอาหารให้มีขนาดเล็กสุด จนสามารถดูดซึมเข้าไปในเซลล์ได้ เมื่อมนุษย์รับประทานอาหารเข้าสู่ร่างกายจะผ่านระบบต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ก็คือ ปาก สอง หลอดอาหาร สาม กระเพาะอาหาร สี่ ลำไส้เล็ก ห้า ลำไส้ใหญ่ และสุดท้ายของเสียผ่านออกไปทางทวารหนักค่ะ สำหรับขั้นตอนการย่อยอาหารของเรานะคะ มีการย่อยสองแบบก็คือ ที่หนึ่ง การย่อยเชิงกลหรือก็คือ mechanical digestion นะคะ เป็นกระบวนการทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงเพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนที่ และการเกิดปฏิกิริยาเคมีต่อไป โดยการบดเคี้ยวรวมถึงการบีบของอาหารที่ทางเดินอาหาร แต่ว่ายังไม่สามารถทำให้อาหารมีขนาดเล็กสุด จึงยังไม่สามารถดูดซึมเข้าเซลล์ได้ค่ะ และแบบต่อมาก็คือการย่อยทางเคมี chemical digestion เป็นการย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กที่สุด โดยการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างอาหารกับน้ำโดยตรง และอาจจะใช้เอนไซม์หรือน้ำย่อยเข้าไปเร่งปฏิกิริยาค่ะ ผลจากการย่อยทางเคมีเมื่อถึงจุดสุดท้ายจะทำให้เราได้สารโมเลกุลขนาดเล็กที่สุดที่สามารถดูดซึมเข้าเซลล์ได้ค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันที่จุดแรกของการย่อยอาหารนะคะ ก็คือการย่อยในปากของเรานั่นเองค่ะ เริ่มต้นจากการเคี้ยวอาหารโดยการทำงานร่วมกันของฟัน ลิ้น และแก้ม ซึ่งถือเป็นการย่อยเชิงกลค่ะ ทำให้อาหารให้กลายเป็นชิ้นเล็กๆ มีพื้นที่ผิวสัมผัสกับเอนไซม์ได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันต่อมน้ำลายก็จะหลั่งน้ำลายออกมาช่วยคลุกเคล้า ให้อาหารเป็นก้อนลื่นสะดวกต่อการกลืนค่ะ เอนไซม์ในน้ำลายหรือก็คืออะไมเลส จะช่วยย่อยแป้งในระยะเวลาสั้นๆ ในขณะที่อยู่ในช่องปาก ให้กลายเป็นเด็กซ์ตริน ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีโมเลกุลเล็กกว่าแป้งค่ะ แต่ใหญ่กว่าน้ำตาลและถูกย่อยต่อไปจนเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่หรือก็คือมอลโตสค่ะ และคุณสมบัติของต่อมน้ำลายมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ก็คือเป็นตัวหล่อลื่นและทำให้อาหารรวมกันเป็นก้อน เรียกว่าโบลัส ช่วยทำความสะอาดปากและฟัน แล้วก็มีเอนไซม์ช่วยย่อยแป้ง และก็คือช่วยทำให้ปุ่มรับรสตอบสนองต่อรสหวาน รสเค็ม รสเปรี้ยวและรสขมได้ดีค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเสร็จจากปากแล้วก็ผ่านทางหลอดอาหารแล้วส่งต่อมายังกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ อาหารจะถูกคลุกเคล้าอยู่ในกระเพาะด้วยการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อที่แข็งแรงของกระเพาะค่ะ โปรตีนจะถูกย่อยในกระเพาะโดยน้ำย่อยเปปซิน ซึ่งย่อยพันธะบางชนิดของเปปไทด์เท่านั้น ดังนั้นโปรตีนที่ถูกเปปซินย่อยส่วนใหญ่ จึงเป็นโพลีเปปไทด์ที่สั้นลงค่ะ ส่วนเรนนินช่วยเปลี่ยนเคซีน ซึ่งเป็นโปรตีนในน้ำนมแล้ว รวมกับแคลเซียมทำให้มีลักษณะเป็นลิ่มๆ จากนั้นจะถูก เปปซินย่อยต่อไปค่ะ ต่อมานะคะก็จากกระเพาะอาหารมาที่ลำไส้เล็ก เป็นทางเดินอาหารส่วนที่ยาวมากแบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือ ดูโอดีนัม เจจูนัม และก็ไอเลียมค่ะ ที่ผนังลำไส้เล็กสามารถสร้างน้ำย่อยขึ้นมาได้ ซึ่งมีหลายชนิด นอกจากนั้นที่ลำไส้เล็กส่วนดูโอดีนัมยังได้รับน้ำย่อยจากตับอ่อน และน้ำดีมาจากตับ น้ำย่อยจากตับอ่อนมีหลายชนิดที่สามารถย่อยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันได้ค่ะ การย่อยอาหารในลำไส้เล็กนะคะ หนึ่ง ย่อยน้ำตาลโมเลกุลคู่ให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวได้ดังนี้ค่ะ มอลโทส โดยเอนไซม์มอลเทสได้กลูโคสสองโมเลกุล ซูโครส โดยเอนไซม์ซูเครสได้กลูโคสและฟรักโทส แลคโทส โดยเอนไซม์แลคเทสได้กลูโคสและกาแลคโทสค่ะ สอง การย่อยอาหารโปรตีนต่อจากกระเพาะอาหารได้แก่ เปปไทด์โดยเอนไซม์ทริปซินได้กรดอะมิโนซึ่งเป็นโปรตีนโมเลกุลเดี่ยวค่ะ สาม ย่อยไขมันโดยเอนไซม์ไลเปส จะช่วยย่อยไขมันโมเลกุลเล็กให้เป็นไขมันโมเลกุลเดี่ยว ได้แก่กรดไขมันและกลีเซอรอลค่ะ การดูดซึมอาหารในลำไส้เล็ก การดูดซึมอาหารในลำไส้เล็ก หมายถึง กระบวนการที่นำอาหารที่ผ่านจากการย่อยจนได้เป็นสารโมเลกุลเดี่ยว เช่น กลูโคส กรดอะมิโน กรดไขมัน กลีเซอรอล ผ่านผนังทางเดินอาหารเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย ลำไส้เล็กเป็นบริเวณที่ดูดซึมอาหารเกือบทั้งหมด เพราะเป็นบริเวณที่มีการย่อยอาหารเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ และโครงสร้างภายในลำไส้เล็กก็เหมาะแก่การดูดซึม คือผนังลำไส้เล็กนะคะ จะยาวพับไปมาและมีส่วนยื่นของกลุ่มเซลล์ที่เรียงตัวเป็นแถวเดียว มีลักษณะคล้ายนิ้วมือ เรียกว่าวิลลัสค่ะ ต่อมานะคะ ลำไส้ใหญ่ การดูดซึมที่ย่อยแล้วส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่ผนังลำไส้เล็ก ส่วนอาหารที่ถูกย่อยไม่ได้นะคะ เช่นเซลลูโลสก็จะถูกส่งมาที่ลำไส้ใหญ่ ส่วนต้นของลำไส้ใหญ่มีไส้เล็กๆ ปลายตันเรียกว่าไส้ติ่งนะคะ ไส้ติ่งของคนไม่ได้ทำหน้าที่อะไร แต่ก็อาจจะเกิดการอักเสบถึงกับต้องไปผ่าไส้ติ่งออกไป ซึ่งอาจเกิดจากการที่อาหารผ่านช่องเปิดลงไปนะคะ หรือเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไส้ติ่งเกิดการอุดตัน อาหารที่เหลือจากการย่อยและดูดซึมแล้วจะผ่านเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่มีแบคทีเรียอยู่จำนวนมาก ซึ่งใช้ประโยชน์จาก กากอาหารนี้ นอกจากนั้น แบคทีเรียบางชนิดยังสังเคราะห์วิตามินบางชนิด เช่น วิตามิน เค วิตามิน บี สิบสอง เซลล์ที่บุ เซลล์บุผนังลำไส้ใหญ่สามารถดูดน้ำแร่ธาตุ วิตามินและกลูโคสจากกากอาหารเข้าสู่กระแสเลือดได้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นน้ำจึงทำให้กากอาหารข้นขึ้น จนเป็นก้อนกากอาหาร จะผ่านไปถึงไส้ตรงท้ายสุดของไส้ตรง เป็นกล้ามเนื้อหูรูดแข็งแรงมาก มีลักษณะเป็นวงรอบปากทวารหนัก ทำหน้าที่บีบตัวในการขับถ่ายนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ มาที่ส่วนสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือน้ำดี น้ำดีเนี่ยสร้างจากตับแล้วถูกนำไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีนะคะ แล้วน้ำดีเนี่ยมีส่วนประกอบสามส่วนก็คือ หนึ่ง เกลือน้ำดี มีหน้าที่ตีให้ไขมันแตกตัวเป็นหยดเล็กๆ ไขมันที่ถูกตีให้แตกตัวเป็นหยดเล็กๆ เรียกว่า อีมัลชัน จากนั้นถูกไลเปสย่อยต่อให้เป็นกรดไขมันและกลีเซอรอลค่ะ สอง รงควัตถุน้ำดี เกิดจากการสลายตัวของฮีโมโกลบินโดยตับเป็นแหล่งทำลายและกำจัดฮีโมโกลบินออกจากเซลล์ค่ะ เม็ดเลือดแดงที่หมดอายุโดยเก็บรวบรวมเข้าไว้เป็นรงควัตถุในน้ำดี คือบิลิรูบิน จึงทำให้น้ำดีมีสีเหลืองหรือเขียวอ่อน และจะถูกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแกมน้ำตาลโดยแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ เกิดเป็นน้ำใสๆในอุจจาระค่ะ สาม คอเลสเตอรอล ถ้ามีมากๆจะทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดี เกิดการอุดตันที่ท่อน้ำดี เกิดโรคดีซ่าน มีผลทำให้การย่อยประเภทไขมันบกพร่องได้ค่ะ